มาเด้อมาเก็บหน่อไม้ในอเมริกานำกัน วิวทัศน์ธรรมชาติ หาหน่อไม้เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
ผัวลูกอยู่บ้าน
ผัวลูกอยู่บ้าน เมียก็มาเข้าป่าหาหน่อไม้
ทุกขอบยังสั้น
คุณน่ะมีแต่หน่อใหญ่ๆพวกนั้นใด
หักหักหักได้บ่ จับลุ่มๆเนี่ยมันติดมันติดน้อยเออมันจะได้สั่นๆเออ
อันนี้มาซาแล้วมันสูงแล้วอันนี้ วิวทัศน์ธรรมชาติ
ลกเอาแล้วนะ มันลกได้
เบิ่งหนทางไปป่าหน่อไม้บ้านค่อยหัวปู่ย่างพุ่น หนทางไป ไปป่าหน่อไม้เด้อ ปู่ย่าง
หน่อยน้
มีห้วยน้ำอีก กองครัว งาม มาเด้อมาเล่นน้ำกันมาทุกคน เมื่อหน้ามาเก็บหอยไอ้กุ้ง
เก็บหอยวะ
เก็บหอย
ำหอยบ่มื้อหน้านะ
เมื่อหน้ามาเก็บหอยนะ เดิน
ไปใช่อันนั้นเด้ตอนฉันเจ้า มาท่วงนะ มีที่นี่
โอเค นะทุกคนเอ้ยหน่อไม้นะคุณน่ะ หน่อไม้เมกามาฮักเอาฮักเอา บ่เคยมาเก็บแต่เทือกเลยหามาเก็บ โอ้หน่อตัวนี้
เห็นว่านี่นอหนึ่ง
My God
นี่นอหนึ่ง
โอ้เออ
หัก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 ได้บ่ จับลุ่มๆเนี่ยมันติดมันติดน้อยเออมันจะได้สั่นๆเออ นี่ขึ้นมาที่อีกตัวน้อยๆค่ะเนี่ย ที่ในป่าขึ้นบ้านเขาเนี่ย มันสูงแล้ว
มันม่วนเข้าไป
เอ้า เก็บให้
ทุกคนหน่อไม้ มาเด้อมาเก็บหน่อไม้ในอเมริกานำกัน โอเค น่ะหน่อไม้นะ สูง อันนี้มาซาแล้วมันสูงแล้วอันนี้ นั่งอย่างอยู่หั่นนะนะ มาเด้อมาหาหน่อไม้อยู่อเมริกานำกันเด้อ
ได้ตอนนี้แหละ
ผู้สาวคนผู้สาวคนลาวอยู่เมืองอเมริกา มาหาหน่อไม้พอได้แก่
เมืองท่านั่งก็ฮู้นะ
หาหน่อไม้เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
ผัวลูกอยู่บ้าน
ผัวลูกอยู่บ้าน เมียก็มาเข้าป่าหาหน่อไม้
ทุกขอบยังสั้น
คุณน่ะมีแต่หน่อใหญ่ๆพวกนั้นใด
บอก <laughs> ปอกหน่อไม้ก็บ่เป็นนะบัดนี้ สิได้กินอยู่บ่
เพื่อ เพื่อมี
คือว่าเอาหน่อแก่แท้
บ่ได้วะนี่
ได้ เอา
ไม่ใช่บ่ได้กินเลย มันมีแต่หน่อใหญ่ๆไอ้หน่อในดินนี่นี่นะ หน่อในดินหน่อทางดิน
ในดินมันยาวแท้
หน่อฝัง
รอฟังดิน
หน่อฝังดิน
เนาะ
นี่แล้วเขาไปส่องมาดิ
ปีหน้ามาใหม่เนาะ
ปีหน้ามาใหม่แพงๆเนาะ
พุ่นๆไปทายเอาป่า
พูดอะมามาใหม่นะพูดอะ
นี่ปอกจังซี่หน่อไม้นะ โอเค
นี่เขาเป็นตัด เออคนมากินแกงหน่อไม้นะ
ถ้าเฮ็ดยาวหลายลงบ่ได้เลย
ได้พอแกงอยู่นะ
พามาเก็บแล้วก็ปอกให้พ่ออีกสิสั่นได้เอาปอกมึงดูเฮียนปอกมึงดู มันเมาอีหยังก่ออีมีนะ ส่วนเฮ็ดอีหยัง นี่นะ
อันนี้ก็เป็นยอดผัก
อืม
ป่าของเมกาอีกอีกหนึ่งเนาะเขาเจ้าเอิ้น คนลาวเขาเจ้าเอิ้นว่าผักยอดบีเอียนว่าซั่นนี่
เอาไปซุปกิน
ส่วนหลายเขาเจ้าก็ไปซุป
แซ่บๆ
แล้วเขาเจ้าก็ว่า
เอาไปซุปใส่กับหน่อไม้ก็ได้ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้
เขาเจ้าว่าเป็นเป็นยาอีกซั่นนี่ก็ได้
อืม
แต่กี้อยู่บ้านอันข้างบ้านดอกเตอร์สินหลายหลาย
แม่นบ่
อืม อืม
เอาพอก่อนคลิปนี้ จากน้องป่าเด้อติดตามแน่ป่าน้อย
ป่าน้อยซะ
อีหยังก็
อ่า
For forever วะ
Forever Recording
Forever Record
อ่าฮะ
โอเค
เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะ
Say bye
ขอบใจที่อันอยาก กด
กดแชร์กดไลค์กับ
กดไลค์กด Subscribe อีหยัง
กดอันซักหัวไข่ให้แน่เด้อ
ปลูกหัวสิไข่ให้ได้
<laughs> บาย